ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
อ้าวชาวลัคนาราศีกันย์ ชะตาชีวิตในเดือนกรกฎาคมนะครับเดือนที่ดาวพุธ ดาวประจำตัวของคุณได้ย้ายมาอยู่ในเรือนวินาศเป็นที่เรียบร้อย นะแต่ดาวอีกดวงหนึ่งที่ส่งผลดี กับชาวลัคนาราศีกันย์นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์ดาวศุกร์ ดาวพฤหัส แล้วถ้ามองกันให้ดีๆนะครับไม่รู้ชาวกันจะรู้หรือเปล่าว่าดวงของคุณนั้นได้ดวงที่เขามีกฎเกณฑ์พิเศษ ที่เขาเรียกว่าดวงมาลัยโยกหรือพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว นะ นะครับมาลัยไม่ใช่พวงมาลัยรถยนต์นะเออมาลัยโยกอะคือพวงมาลัยพวงมาลัยที่เขาร้อยอะ <laughs> นะครับ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกัน นะครับดาวพฤหัสยังส่งผลดีกับชะตาของคุณ นะครับทำให้ชะตาของคุณนั้นได้รับความสำเร็จ นะในเรื่องของงานแล้วก็อีกดวงที่ย้ายก็คือมนุษย์ยูอ่ะย้ายราศีอ่ะ นะ นะครับย้ายมาทำให้มนุษย์ยูไปอยู่ในเรือนที่เก้าโอ้ยมนุษย์ยูอยู่ตรงนี้ไปตั้งนานตั้งเจ็ดปี นะแต่มนุษย์ยูมันเป็นดาวที่ค่อยๆเดินนะครับสรุปสรุปให้ฟังไปเลยว่า งานจะมีความสำเร็จ ใครจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆของตัวเองที่ต้องติดต่อกับต่างประเทศทางไกล นะหรือใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันแล้วเคยติดต่อชาวต่างประเทศหรือธุรกิจต่างชาติไว้แล้วห่างๆหายๆกันไปก็มีโอกาสจะกลับมานะ หรือใครที่อยากจะไปทำงานต้องต้องเดินทางหรือจะไปเรียนต่อหรืออะไรก็ตามเถอะ ก็มีโอกาสจะได้รับความสำเร็จสูงนะผมว่ามีโอกาสได้รับความสำเร็จสูงทีเดียว แล้วก็ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะถ้าไม่นับนะถ้าไม่นับวันที่หกถึงวันที่สิบกรกฎาคม ผมว่าชาวลัคนาราศีกันมีดีอยู่ในทุกๆช่วงหลายๆช่วงของเดือนกรกฎาคม งานภาระจุกจิกจะเยอะขึ้นในช่วงประมาณวันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคม นะแต่ด้วยอิทธิพลของดาวตรงนี้ที่ส่งผลกับชะตาของคุณตรงนี้ นะ บอกได้เลยว่าการงานนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมจะติดต่ออะไรก็ตามแม่งมักจะมาแบบด่วนๆมาแบบรวดเร็วมาแบบที่เราเองไม่ทันตั้งตัว ก็ไปดูกันให้ดีก็แล้วกัน สิ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับอังคารกับราหูไปอยู่ด้วยกันในเรือนมรณะนะ ผมบอกชาวกันไว้แบบนี้ ถ้าคุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานใดที่มันออกสีเทา หรือใครจะนำเรื่องสีเทาๆอะไรบางอย่างมาให้เราไม่ว่าเราจะเข้าไปเกี่ยวทั้งทางตรงทั้งทางอ้อม เดือนกรกฎานี้ขอให้ดูให้ดีนะครับ ระวังนะครับเดี๋ยวปัญหาจุกจิกมันจะมาพัวพันกับตัวของคุณ ผมบอกช่วงไว้ให้เลยก็คือช่วงประมาณวันที่หกจนถึงวันที่สิบ ขอให้ดูให้รอบคอบดูให้ละเอียด ถ้าใครเราดูแล้วคนนี้แม่งจะนำภัยมาให้กูพยายามเลี่ยงเลยไม่ต้องไปเสือกเกรงใจหรืออะไรทั้งสิ้น ถ้ามัวแต่ไปคิดเกรงใจหรือมัวแต่ไปคิดเอ่อ กลัวจะเสียมิตรภาพแหละโง่ชิบหายเลยนะเดือนนี้ระวังให้ดีนะครับชาวกันขอให้ดูให้ดีขอให้ดูให้รอบคอบ อย่างไรก็ดีครับเมื่อผ่านวันที่หกแล้วถึงวันที่สิบไปแล้วพอสิบเอ็ดจนถึงสิบห้าก็ดูเหมือนก็จะแฮปปี้ขึ้น มีความสบายใจขึ้น คนโสดน่าจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจนะช่วงสิบเอ็ดถึงสิบห้า สิบหกถึงยี่สิบการงานเยอะมากภาระเยอะโอ้โหต้องติดต่อหลายอย่างสิบหกถึงยี่สิบนะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าการงานมากเลยช่วงนั้นติดต่ออะไรมาแบบเร็วๆด่วนๆต้องเอาด่วนๆต้องได้ตรงนี้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็พอมาถึงยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดช่วงนี้อาจจะมีคนเก่าๆคนรักเก่าๆหรือใครที่เคยรู้จักเคยคบหากันมาก่อนหน้านี้ จะติดต่อกลับมานะชาวลัคนาราศีกันก็ไปดูให้ดี ส่วนในเรื่องการเงินนะผมบอกเลยว่ามีเงินมีทองใช้ตลอด เดือนนี้หาเงินเก่งหาเงินคล่องแต่จะมีคนมาช่วยใช้ เหมือนกับจะมีคนมาขอความช่วยเหลือขอให้เราช่วยตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อย แล้วก็ปฏิเสธยากด้วยนะไปเจอไอ้พวกบ้าพวกนี้มันมาขอหยิบขอยืมหรือเผลอๆมันขอให้เราช่วยเฉยๆจุกจิกใจอยู่เหมือนกันนะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านโชคดีกับดวงชะตาในเดือนกรกฎาคม
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี